สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินในช่วงเดือนตุลาคมปี 2563 ค่ะสำหรับคลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ลัคนาก็ขอให้คุณไปผูกดวงกันมาเองก่อน วิธีการผูกดวงทำเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วอยู่ใน Facebook ลูกเกดแฟนเพจนะคะ Facebook Lukgade Payakorn นะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของ ราศีนะคะ ชาวกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมค่ะ คลิปนี้จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ในการทำนายดวงนะคะ แล้วก็การอ่านโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะอ่านการเดินทางของดวงดาวให้ฟังด้วย ซึ่งก็มีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าชอบที่จะให้อ่านดวงดาว แต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่ชอบฟังไม่รู้เรื่อง ยังไงก็จะพยายามทำให้ทั้งสองอย่างนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบคุณดูในครึ่งแรก ก็จะเป็นเรื่องของดวงดาวนะคะ ส่วนครึ่งหลังนะคะที่เป็นเรื่องของไพ่เนี่ย ไพ่ก็จะสรุปเรื่องราวที่เป็นดวงดาวเนี่ย แล้วก็มีไพ่เข้าไปผสมด้วยเนี่ยนะคะทำให้คุณเนี่ยมีบทความเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังดวงดาวไม่รู้เรื่องก็ดูยาวไปจนถึงจนครึ่งหลังนะคะ ส่วนคนที่ฟังดวงดาวรู้เรื่องนะคะ ก็ขอให้ดูยาวไปถึงครึ่งหลังเช่นเดียวกัน เพราะว่าไพ่เนี่ยจะมีรายละเอียดที่มากกว่า แต่ไพ่กับดวงดาวเนี่ยยังไงก็สัมพันธ์กันนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ท่านใดสนใจจะดูดวงความรัก มีคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก เข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เกดอ่านดวงทำนายดวงตามหลักของสถิตินะคะ ไม่ได้มีญาณหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นไม่ได้การันตีว่าจะแม่นนะคะ ยังไงคุณลองฟังดูแล้วกันว่าคุณจะตรงกับสถิติบ้างหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าจะตรงเนี่ยก็คงตรงแค่ 20-30% เท่านั้นเอง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกับการเดินทางของดวงดาวกันเลยค่ะ ชาวกรกฎนะคะ ลัคนาของคุณก็คืออยู่ตรงนี้เลยที่เกดเขียนตัวลอลิงนะคะ แล้วก็มียึกๆอยู่บนหัวเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มีดาวอะไรมากุมดวงของคุณอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม แต่ดันมีดาวพระเกตมาอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือโดนดาวพระเกตเล็ง ดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวแห่งความว้าวุ่นใจวุ่นวายใจเหมือนกันนะ ดังนั้นนะคะ บางทีคุณก็จะมีเรื่องให้ต้องจุกจิกให้ต้องคิดให้ต้องวุ่นวายใจ ทีนี้คิดวุ่นวายใจเรื่องอะไรก็ต้องไปดูดาวอื่นๆนะคะ อันนี้เราเน้นที่การงานการเงินนั้นเราไปดูดวงการงานการเงินกัน ดาวการงานของคุณก็คือดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารมาสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ภพการงานเลยถือว่าดี แต่ว่ามันมีมาตรฐานเดินถอยหลังนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 8 ตุลาคม ดาวการงานนะคะ 1 ถึง 8 เนี่ยอยู่ที่ ภพที่เข้มแข็งมาก แต่ว่าพอ 9 ตุลาคมจะเดินถอยหลัง ถอยหลังมาก็ไม่เสียค่ะ เข้าภพแห่งความเจริญก้าวหน้าอีก แต่เดินถอยหลังเพื่อเข้าพบความเจริญก้าวหน้า มันดูขัดแย้งกัน มันดูย้อนแย้งใช่ไหมคะ ก็คือว่าคุณมีความเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน แต่คุณอาจจะต้องกลับไปแก้ไขสะสางงานอะไรเดิมๆซะก่อน ก่อนที่จะพุ่งทะยานออกไปได้ หรือว่าการงานนะคะที่มันจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ว่ามันเต็มไปด้วยอุปสรรคที่มันทำให้ช้า นะคะมันไม่ได้ไปอย่างรวดเร็วไม่ค่อยพุ่งทะยานเท่าไหร่แต่อย่าไปกุ้มใจอะไรไม่ต้องไปกังวลใจอะไรมากนะคะเพราะว่าดาวมันอยู่ในภพดีตลอดทั้งเดือนนั่นแหละถึงแม้ว่ามันจะเดินถอยหลังก็เถอะแต่มันก็เป็นภพดีทั้งสิ้นนะคะอย่างไรก็ตามในช่วง 1-8 ตุลาคมดาวการงานอยู่กับดาวพระมฤตยูด้วยดังนั้นมฤตยูเป็นเรื่องของการเกิดเหตุที่ไม่ได้คาดฝันก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันบางคนมีงานอยู่ดีๆอาจจะเปลี่ยนงานกระทันหันอาจจะมีการจบเรื่องโปรเจกต์นั้นไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่แต่ว่าเป็นการจบหรือว่าเป็นการเปลี่ยนที่ดีค่ะเพราะว่าเมื่อดาวย้ายแล้วดาวไม่ได้โดนดาวมฤตยูกุมแล้วก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ดีคุณอาจจะมีเรื่องความคิดกังวลใจอย่างที่บอกนะดาวพระเกตมันทำให้คุณกังวลอาจจะกังวลใจในเรื่องของการงานที่มันไม่พุ่งทะยานเท่าไหร่นะคะมองอนาคตการงานแล้วดูเหมือนทำไมมันอืดๆเอื่อยๆแต่จริงๆแล้วนะคุณยังอยู่ในสถานการณ์การงานที่ดีที่มั่นคงอยู่นะคะ คือที่มั่นคงในที่นี้คือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่คนตกงานนะคะคุณก็จะยังมีงานทำอยู่อะค่ะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะดาวการเงินของคุณก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ซึ่งเรียกว่าเป็นภพแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจาดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารพบปะผู้คนเข้าสังคมแล้วมี ทิศทางที่จะทำให้สร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้จะเป็นในช่วงครึ่งเดือนแรก ต่อมาในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมนะคะครึ่งเดือนหลังไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยดาวการเงินเข้ามาสู่ภพพันธุอันนี้แปลว่าเรื่องบ้านรถที่ดินคุณก็อาจจะไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับการใช้เงินการตกแต่งบ้านการซ่อมรถหรือการทำให้บ้านที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยดูสะดวกสบายมากขึ้นก็คือใช้เงินซื้อความสุขนะคะคือมันอาจจะเป็นเรื่องของการเสียเงินไปสักหน่อยแต่ว่ามันเป็นการเสียเงินที่ดีค่ะเสียเงินเพื่อได้ความสะดวกสบายมาเสียเงินที่ได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นนะคะก็จะเป็นความเสียเงินที่แฮปปี้นะอาจจะมีการหมุนเงินหน่อยนะคะในการที่ได้เงินเข้าได้เงินมาแล้วก็ต้องเอาเงินออกไปเพื่อไปซื้ออาจจะติดแอร์เครื่องใหม่ซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกใหม่ๆเครื่องซักผ้าทีวีตู้เย็นรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เป็นโอกาสที่บางคนก็มีโอกาสได้เป็นหนี้เลยนะถ้าซื้อของใหญ่ๆอย่างเช่นรถนะคะแต่ก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะซื้อได้ล่ะค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวนะคะการงานการเงินทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของไพ่นะคะใครที่ฟังดวงดาวไม่รู้เรื่องทีนี้มาฟังไพ่น่าจะรู้เรื่องมากขึ้นนะคะ ไพ่เนี่ยก็จะพูดในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนรอบข้างด้วยตัวตนของคุณก่อนเลยเป็นไพ่1ไม้เท้าซึ่งเป็นไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีคุณเจอไพ่10ดาบนะคะแต่10ดาบนั้นมันอยู่ในจุดที่อะไรก็ตามที่เป็นปัญหามันกำลังจะหมดไปแล้วนะคะจะจบปัญหาไปแล้วนะคะแล้วคุณก็จะมีการเริ่มตั้งต้นใหม่บางคนมีปัญหากับการงานในที่เดิมๆตอนนี้นะคะอาจจะช่วงเดือนนี้แหละค่ะตุลาคมนี้แหละเดี๋ยวปัญหาจะจบไปแล้วคุณจะต้องสะสางแต่การจบปัญหานี้ปวดหัวเหมือนกันสะสางไปให้มันพ้นตัวไปนะคะแล้วคุณจะมีการเริ่มใหม่ที่ดีหลายคนนะคะถ้าอยู่ในบริษัทเดิมแล้วปัญหามันเยอะนะคะมีโอกาสที่คุณจะหางานใหม่แล้วก็ได้งานใหม่ที่ดีที่ คุณพร้อมที่จะไปจากที่เดิมนะคะแล้วก็โผล่ไปสู่ที่ใหม่เลยหรือบางคนที่ตกงานมานะคะนี่แหละค่ะจบปัญหาแล้วค่ะคุณจะมีงานใหม่เข้ามาให้คุณได้เลือกสรรในช่วงเดือนนี้ละค่ะแต่มันต้องเต็มไปด้วยความพยายามนะคะเพราะว่ามีไพ่7ไม้เท้า7ไม้เท้าเป็นไพ่ของการที่ต้องพยายามหลายๆครั้งถึงจะสำเร็จดังนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานหรือคุณต้องการหางานคุณต้องหว่านใบสมัครไปเลยนะคะต้องไปหรือไม่ก็ไปสมัครในสถานที่ที่เขาสัมภาษณ์หลายๆครั้งต้องมีการสอบสัมภาษณ์ต้องมีการสอบข้อเขียนอะไรพวกนี้นะคะหลายๆครั้งตรงนี้ก็มีโอกาสจะได้งานค่ะ ทิศทางนะคะในเรื่องของการทำงานที่เป็นอยู่เนี่ยมีพันธะภาระหลายอย่างที่วนเวียนนะคะอย่างที่บอกว่าดาวการงานมันเดินถอยหลังดังนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยพุ่งทะยานเท่าไหร่บางทีก็ต้องกลับไปเพื่อที่จะไปสะสางงานเดิมๆกลับไปเพื่อที่จะไปเอางานเดิมๆมาทำใหม่หรือบางทีขว้างงานไม่พ้นตัวค่ะบางทีเหมือนทำเสร็จแล้วเอ้ามีจุกจิกปัญหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นต้องกลับไปแก้ไขอีก มีโอกาสที่ลูกค้านะคะบางทีก็เหมือนว่าเทียวไล้เทียวขื่อนะคะลูกค้าก็เอามาติดต่อเหมือนจะเอาแล้วก็ไม่ตกลงสักทีแล้วก็ขอคิดดูก่อนแล้วก็กลับมาใหม่อีกแล้วก็ขอคิดดูก่อนอีกอย่างเงี้ยนะคะตามลักษณะของไพ่เดวิลนะคะซึ่งเป็นการพัวพันหรือว่าตามลักษณะของดวงดาวที่มันเดินกลับไปกลับมานี่แหละค่ะแต่ท้ายที่สุดก็ดูว่าได้นะคะท้ายที่สุดก็ดูว่าได้งานอดทนหน่อยแล้วกันนะคะบางทีกว่าจะได้งานกว่าจะปิดจ็อบอะไรสักอย่างนึงกว่าจะได้เงินอะไรสักอย่างนึงบางทีมันต้องพยายามเยอะหน่อยแต่มันก็มีโอกาสที่จะได้นะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการที่หลายคนมีการเปลี่ยนแปลงบางคนก็เปลี่ยนงานไปเลยหรือบางคนเนี่ยก็เปลี่ยนงานในองค์กรนั่นแหละนะคะเปลี่ยนชั้นเปลี่ยนแผนกอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนเหนื่อยๆแล้วก็มองอนาคตไม่ค่อยชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยในเบื้องหน้าเนี่ยมันจะดีหรือไม่นะคะก็อาจมีความรู้สึกกังวลใจตรงนี้ก็เป็นอิทธิพลจากการที่มีดาวพระเกตน่ะมันเล็งตัวคุณนั่นแหละนะคะไพ่ก็เลยเจอไพ่ The Moon ซึ่งเป็นไพ่ของการมองอนาคตไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเจนขอแนะนำให้คุณอยู่กับปัจจุบันค่ะปัจจุบันนี้คุณยังมีงานทำอยู่คุณทำแต่ละวันให้ดีที่สุดก่อนนะคะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันก็ต้องดีเองนะแต่วันนี้ขยันขันแข็งทำงานให้ดีไปก่อนนะคะมีการริเริ่มงานใหม่ที่ดีค่ะทีนี้ในเรื่องของการเงินนะดูว่ามีโอกาสที่คุณจะหมุนเงินมือเป็นระวิงเลยอาจจะใช้เงินในการซื้อของจับจ่ายซื้อของที่คุณอยากได้มาตั้งนานแล้วนะคะมีเงินเข้านะคะมันคือไม่ใช่ว่าคุณหมุนเงินเพราะว่าคุณโอ้โหมีหนี้สินรุงรังนะคะแต่มันน่าจะเป็นหนี้สินก็อาจบางคนก็อาจจะมีแหละคุณหมุนเงินก็คือเอาไปใช้หนี้แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีเงินเหลือพอเหมือนกันนะที่คุณจะเอาไปจับจ่ายซื้อของสะดวกสบายเข้าบ้านหรือว่าไปปรับปรุงรถนะคะจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นใช้เงินเพื่อจับจ่ายใช้สอยกับความสุขนั่นแหละค่ะก็อาจจะไม่ใช่เป็นช่วงเวลามีเงินเก็บในช่วงนี้ช่วงนี้นี่บางทีดูสุรุ่ยสุร่ายด้วยนะคะพอเจอไพ่เดวิลก็เป็นไพ่ของการที่ใช้เงินเก่งใช้เงินมือเติบแต่ว่าใช้แล้วมันก็คลายเครียดดีเหมือนกันนะบางทีก็เครียดๆไปออกไปใช้เงินบ้างก็ได้นะคะ ในเรื่องของคนรอบข้างนะคะเจ้านายยังดูอึนๆอยู่เจ้านายบางทีเรายังไม่ค่อยแน่ใจว่ามองไม่ค่อยออกว่าเจ้านายคิดอย่างไรกับเรากันแน่นะคะช่วงนี้เจ้านายอาจจะทำให้เรารู้สึกอึนๆมึนๆนะคะมีสั่งงานมาแล้วก็ สั่งงานมาแบบให้เรางงๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณค่อยๆแกะคุณก็จะทำไปได้เจ้านายไม่ได้ดูว่าจะกลั่นแกล้งอะไรคุณเป็นการส่วนตัวนะคะแต่อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานมากกว่าที่บางทีนายเขาสั่งงานไม่ค่อยจะชัดเจนนะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องมานั่งตีความหมายของคำสั่งของเจ้านายเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคนที่ไม่มีเจ้านายก็อาจจะเป็นลูกค้าก็ได้บางทีลูกค้าสั่งออเดอร์มาเลยแล้วไม่ค่อยแน่ใจตกลงลูกค้าชอบอะไรกันแน่ต้องมานั่งตีความกันอีกต้องมานั่งติดต่อกันอีกว่าตกลงอย่างนี้ใช่ไหมเราเข้าใจถูกไหมอะไรเงี้ยนะคะอันมันก็เลยทำให้เสียเวลาหน่อยแต่ว่ามันก็ไปได้ล่ะค่ะเพื่อนร่วมงานนะคะต้องระมัดระวังนะบางทีมีศัตรูแอบแฝงในที่ทำงานเหมือนกันนะคะมีคนแอบหมั่นไส้มีคนแอบอิจฉานะคะต้องอยู่ให้เป็นนะอย่าพยายามไป ไม่ต้องไปหาหรอกค่ะว่าใครที่แอบหมั่นไส้แอบอิจฉาเอาเป็นว่าเราอยู่ให้เป็นเราเป็นมิตรกับทุกคนมีน้ำใจให้กับทุกคนแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปบอกความลับอะไรสมมุติเราจะเปลี่ยนงานอยากจะเปลี่ยนงานกำลังสมัครงานใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกใครนะคะเราก็ทำของเราเงียบๆไปดีกว่านะคะลูกน้องลูกน้องดีสำหรับคนที่มีลูกน้องนะคะถือว่าลูกน้องสามารถสร้างช่วยงานได้เป็นอย่างดีลูกน้องเชื่อฟังดีไม่ดื้อนะคะแล้วก็เป็นเรี่ยวแรงให้คุณได้ดีพอสมควรค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเกตรับดูแบบมีค่าครูนะคะรายละเอียดแปะเอาไว้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อนและถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะขอบคุณค่ะ